สวัสดีทุกคน วันนี้ ต่อเนื่องจากที่เอารถมาทิ้งไว้ก็คือ วันนี้โทรหาช่างครับ ช่างบอกว่ายังไม่เสร็จ ก็คือต้องสั่งอะไหล่เพิ่มนะ ผมจะสั่งคลัตช์เบรกตัวใหม่มาใส่นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่ากลับบ้านดีกว่า เพราะว่าถ้าผมเปิดโรงแรมนอน ผมถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ เขาบอกว่าประมาณวันอังคารหน้า ซึ่งผมต้องรอนอนโรงแรมอีกอะเพิ่มอีกตั้ง 3-4 คืน แล้วผมนอนมาแล้ว 2 คืนใช่ไหม ผมก็หมดค่าโรงแรมอยู่ดี ผมก็เลยตัดสินใจทุกคนเช็คเอาท์เมื่อเช้านี้ แล้วก็ไปเช่ารถมาครับ นี่ก็คือรถที่ผมไปเช่ามาวันนี้นะ ผมจะขับกลับบ้านวันนี้ครับทุกคน เป็น Dodge Ram นะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตูครับทุกคน นี่ ผมก็นั่ง Uber นะครับ ไปที่จากโรงแรมไปที่เช่ารถห่างไปประมาณแค่ 2-3 โลนะ เรียก Uber ค่า Uber ประมาณ 400 บาทนะครับ ประมาณ 13 เหรียญ 400 บาท พาผมไปส่งที่เช่ารถ แล้วผมก็ไปเช่าคันนี้มาครับ ส่วนค่าเช่าคันนี้ ผมเช่าอยู่ก็คือเช่าวันนี้ส่งคืนพรุ่งนี้ครับ น้ำมันมีครึ่งถังก็ต้องเติมให้เขาครึ่งถัง ผมเช่าคันนี้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 4,000 บาทครับ 1 วัน เกือบเกือบ 4,000 บาทนะ ก็เดี๋ยวจะขับกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่บ้านไปรับครับ เอาคันนี้ไปคืน ส่วนนี้ก็เป็นอู่ทุกคนที่ผมเอารถทิ้งไว้เมื่อกี้ผมเพิ่งเข้าไปเอาของในชาไทยนะครับ ก็ไปเอาพวกสายชาร์จอะไรเงี้ยนะ เวลาจะได้มีชาร์จแบตอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ข้าวของบนชาไทยลงมาครับ ก็เมื่อกี้ก็เห็นมันจอดอยู่ในอู่ก็คิดถึงมันนะ คิดถึงมันก็เลยคุยกับช่างครับ คุยกับช่าง ช่างก็มุดเข้าไปดูเกียร์ดูอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเขาจะย้ายนะ ก็คือผมไปคุยกับเขาว่าจะให้ย้ายตำแหน่ง จะเอาท่อ ผมจะย้ายท่อไปฝั่งขวา แล้วก็เอา air dryer ขึ้นมาไว้ตรงกลางครับข้างบนให้มันอยู่ออกห่างจากท่อไอเสียหน่อย แล้วผมก็จะเอาปั๊มลมมาไว้ทางซ้าย แต่ที่จะไว้ปั๊มลมไว้ทางซ้ายเนี่ยมันจะมีตัว air cleaner ก็คือเหมือนกับพวกที่ทำความสะอาดแอร์นะครับ เวลาที่ลมปั๊มลมเป่าเข้ามามันจะมีกรองนะ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเข้ามาในระบบลมนะครับ ผมจะเอาหม้อสะอาดหม้อกรองนั้นอะไปไว้ฝั่งขวา ผมจะได้เอาบันไดอะขึ้นทางซ้าย เพราะว่ามันจะได้อยู่ฝั่งเดียวกับคนขับไง ผมจะได้แบบว่าบอกเขาให้เขาเอาท่อออกมาตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ย ก็คืออาจจะต้องเจาะรูตรงไอ้บันไดข้างหลังไอ้แคทวอล์กนะครับ เพื่อที่จะเอา blower ขึ้นมานะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรครับ ก็เขาก็กำลังไล่ดูนู่นนี่นั่นนะก็ต้องรอสั่งอะไหล่มาเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะดัดแปลงเอาปั๊มมาไว้ทางซ้ายอะไรเงี้ย ซึ่งเขาปิดเสาร์อาทิตย์มันเลยใช้เวลานานทุกคน ก็แต่อย่างน้อยคุยกับช่างเมื่อกี้ช่างบอกว่า ทุกอย่างเกียร์เนี่ยดูใหม่อยู่เลยก็คือเพิ่ง rebuild ผมบอกใช่ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาบอกผมแล้วว่าเขา rebuild มา แต่ผมไม่มั่นใจว่าเขา rebuild แบบทั้งหมดหรือว่าอะไรยังไงเงี้ยนั่นแหละแต่เขาบอกเท่าที่เขาดูคือใหม่มากคลัตช์ใหม่เหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยผมบอกใช่เขาเพิ่งเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยเขาบอกเออทุกอย่างอยู่ใน shape ที่ดีผมบอกโอเค มันก็เบาใจไปหน่อยอะไรเงี้ยกลัวแบบแม่งต้องมีอะไรแบบร้ายแรงแพงอะไรอย่างเงี้ยผมบอกแม่งรถยังไม่ได้วิ่งเลยก็ลงทุนกับมันเยอะแล้วนะอะไรเงี้ยเออก็นั่นแหละ หวังว่าจะเสร็จอาทิตย์หน้าครับเขาบอกว่าอย่างน้อยประมาณวันอังคาร ผมก็เลยว่าวันนี้วันศุกร์ไปอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารไปนอนกับลูกอยู่บ้านกับลูกดีกว่า ว่าเช่ารถก็แค่100เหรียญ100กว่าเหรียญ กลับมาก็อีก100กว่าเหรียญแค่นั้นเองถ้าเปิดโรงแรมนอน4คืนก็คืนละ100กว่าเหรียญทุกคนคิดดูเลยคืนละ 5,000 กว่าผมก็ต้องเสียทุกคืนทุกคืนแล้วก็เหงาด้วยครับ เลยกลับบ้าน นี่ก็เป็น เครื่อง V8 ครับ Dodge Ram นะนี่เป็นเกียร์ทุกคน ไปไหนวะแล้วกุญแจผมไปไหนเนี่ย นี่ฮะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็ใหญ่เทอะทะดีครับ ไม่ถนัดเลยมองอะไรไม่ค่อยเห็น <laughs> นี่ ก็เป็นเหมือน basic ฮะ เบาะผ้าธรรมดากระบะ นี่ที่ผมเคยมาล้างแท้งเป็นประจำตรงนี้แหละ ไปออกเดินทางทุกคน400กิโลกลับบ้าน เฮ้ยเห็นนิชาไทย นี่มันอยู่ในอู่นี้ครับ นี่ นี่ฮะเป็นสถานที่ pneumatic ข้างในนั่นแท้ง pneumatic ลืมเลยครับ หางไซโล โอเคครับออกเดินทาง เครื่อง V8 นี่ก็เหยียบพุ่งกันนะทุกคน ปื๊ดปื๊ดเลยนะ ทุกคนดูครับแถวนี้ก็เป็นเมือง ใกล้ๆเข้าเมืองเซนต์หลุยส์นะทุกคนก็ดูเถื่อนๆเหมือนกันนะดูดิ แถวนี้เดินเปลี่ยวๆคือไม่ได้ดูน่ากลัวเลย เห็นไหมตึก ดูดิ ตึกร้างอย่างเงี้ยครับ ดูแบบเถื่อนๆมากเลย วันนี้อากาศจะแย่ทุกคนแถวบ้านเห็นภรรยาบอกว่าลมแรงมากครับแล้วก็อากาศติดลบตอนนี้เกือบ-10แล้วฝนเพิ่งตกเมื่อเช้านะแล้วก็อากาศมาติดลบกระทันหันอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็น black ice หรือน้ำแข็งบางๆนะครับแล้วก็บวกลมพัดนี่ค่อนข้างอันตรายมาก ผมก็ตอนนี้ที่นี่ยังโอเคอยู่ครับแต่ว่าถ้าขับไปเรื่อยๆเนี่ยไปทาง west เนี่ยทางตะวันตกเนี่ยจะเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆครับ
In 800 feet, turn right onto Piggott Avenue.
เริ่มอันตราย แต่ว่าจะ ครึ้มอย่างเงี้ยทั้งวันครับ
Take the Right onto Piggott Avenue. In half a mile, keep left at the fork. Follow signs for I-55, I-64.
ดูดิ ทุกคนดูดิ ดูน่ากลัวมากแถวนี้ นี่ทุกคนเห็นไหม สะพานโค้งๆนี่ทุกคนเห็นข้างหน้านั่นนะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเซนต์หลุยส์ครับผม
Keep left at the fork.
สะพานโค้ง ถ้าหลายคนสงสัยว่าค่าใช้จ่ายค่าโรงแรมค่าเช่ารถนี่ใครเป็นคนออกเรานะครับ บริษัทจะไม่ได้มีส่วนมารับผิดชอบของเราแล้วนะครับ เราต้องรับผิดชอบตัวเองหมดแล้วนะ ก็ตัดสินใจเองเลยครับ จะทำอะไร <laughs> จ่ายเองเสียตังค์เองเจ็บเองครับ เช่ารถก็โอ้จุกจิกเนี่ยเอาบัตรธนาคารเช่าก็ไม่ได้ ต้องขอดูไอ้บิลเอกสารอะไรที่ยืนยันที่อยู่อะไรเงี้ย พวกบิลค่าไฟค่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีแล้วแต่ถ้าบัตรเครดิตไม่ต้องครับบัตรเครดิตเช่าได้เลย นี่ครับ สะพานสัญลักษณ์ของเมืองเซนต์หลุยส์ครับผม เนี่ยสไตล์เมืองเซนต์หลุยส์ก็จะเป็นแบบเมืองดูเก่าๆแก่ๆอย่างเงี้ย อากาศตอนนี้ก็ยังเป็นครึ้มๆฝนอยู่ เดี๋ยวเช้าที่เช็คเมืองข้างหน้าประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะติดลบแล้วครับ เป็นน้ำแข็งแล้ว เดี๋ยวจะต้องขับไปเรื่อยๆช้าๆ
One hour later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในฝั่งรัฐมิสซูรีแล้วนะครับ ออกมาจากตัวแคนไอตัวเซนต์หลุยส์แล้วนะครับ อากาศตอนนี้ร่วงกระทันหันเลยทุกคนเมื่อกี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งก่อนที่ผมออกมาใช่ไหมมันประมาณอากาศเกือบ10 องศาครับ ตอนนี้อากาศร่วงลงมาเป็น-13แล้วนะครับ บวกกับลมที่ความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็ถนนน่าจะเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วนะ เมื่อกี้ผมวิ่งใต้สะพานคือมันมีเหมือนแอ่งน้ำแล้วมันแข็งครับ มันสะบัดเลยทุกคนเมื่อกี้หน่อยเดียวนะ คือบางตามใต้สะพานเนี่ยครับมันจะน่ากลัวเหมือนเราวิ่งบนสะพานหรือใต้สะพานก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่แดดส่องไม่ถึงนะครับ บางทีมันจะเย็นกว่าใต้สะพาน หรือว่าเราวิ่งข้ามสะพานเนี่ยครับใต้สะพานมันมีช่องโหว่มันทำให้ลมพัดแล้วก็ถนนอาจจะเป็นน้ำแข็งก่อนที่อื่นได้นะครับ นี่ก็คือวิ่งแบบระวังมากเลยเพราะว่าลมแรงครับ35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือพัดรถแบบ ยวบๆเลยอ่ะ แล้วถ้าตรงไหนพื้นเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันอาจสามารถทำให้เราเสียหลักได้โดยแบบไม่ได้ตั้งตัวครับด้วยแรงลมปะทะเข้าตัวรถอ่ะ อากาศเริ่มแย่ครับเห็นแม่บ้านก็บอกว่าแถวบ้านก็คือแย่มากเลยนะอากาศ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคนวันเสาร์จะยิ่งเยอะกว่านี้ครับจะลบไปถึง20 กว่าเลยครับผมบวกลมพัดนะ จะเย็นนะ พรุ่งนี้ก็รู้สึกว่าหิมะน่าจะตกพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์นี่แหละก็หิมะน่าจะตกครับ แล้วก็อาทิตย์หน้านี่จะเย็นจัดแต่ว่า บอกว่าไม่มีหิมะแต่จะเป็นแค่แบบฟ้าครึ้มหมอกเฉยๆอะไรเงี้ย แต่ไม่มีหิมะอะไรเงี้ยครับถ้ามันเย็นจัดอย่างเดียวมันโอเคครับขอแค่ไม่มีลมแล้วก็ไม่มีแบบถนนเป็นน้ำแข็งหรือว่า มีหิมะอะไรอย่างเงี้ยไอ้เย็นจัดๆมันโอเคอยู่ถ้าเขาแบบฉีดน้ำยาถนนแห้งแล้วอะไรเงี้ยมันก็แค่อากาศเย็น แต่ถ้าวันไหนแบบลมแรงด้วยแล้วก็แบบเนี่ย มีเปลวฝนด้วยอะไรด้วยเงี้ยครับอันเนี้ยน่ากลัว ดูดิเห็นไหมกระจกเริ่มเป็นหมอกหมดแล้ว นี่บรรยากาศเข้ามาในฝั่งรัฐมิสซูรีครับ ผมว่านะต่อให้รถเนี่ย เสร็จเร็วไปอ่ะต่อให้เสร็จอาทิตย์นี้อ่ะผมก็ยังวิ่งลำบากครับ สภาพอากาศคือแย่แย่มากแล้วถ้ายิ่งขึ้นเหนือเนี่ย ผมว่ามันจะยิ่งแย่กว่านี้ไงเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุเข้าครับ อากาศแบบแย่มากอะไรเงี้ย รถเสร็จอาทิตย์หน้าก็คงมีผลเท่าเดิมครับ เพราะว่าเราออกไปเราก็คงวิ่งลำบากอะไรเงี้ยบางทีงานมันอาจจะแบบสโลว์หรือว่าบางคนอาจจะเลือกหยุดอย่างเงี้ยครับ เลือกที่จะหยุดดีกว่าที่จะออกไปวิ่งเสี่ยง เพราะว่าค่อนข้างอันตรายครับแล้วก็ทำงานลำบากช่วงหนาวๆเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวดูว่าถ้าอาทิตย์หน้าไม่มีหิมะหรือไม่มีอะไรแล้วถ้ารับรถแล้วก็อาจจะออกวิ่งเลยครับ เพราะว่าอยู่บ้านมานี่ตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสนี่อยู่มานานมากครับผม หลายหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย ต้องออกไปหาตังค์แล้วครับ <laughs> ใช้แต่เงินเก่าขึ้นมานะโอ้ไม่ไหวไม่เคยเห็นเงินออกไวขนาดนี้ครับทำใจไม่ได้ เดี๋ยวเราไปพบกันเมืองข้างหน้าทุกคนตอนนี้ผมก็จอดที่ปั๊มนะครับเพิ่งเติมน้ำมันกินน้ำมันที่เป่งเลยรถกระบะ วิ่งได้แค่15ไมล์ต่อแกลลอนครับ เมื่อกี้มีอยู่ครึ่งถังกว่า ขับมาได้ประมาณ200 โล น้ำมันจะหมดละ ตอนนี้ก็เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็แวะกินข้าวครับอาหารก็เป็นอาหารเดิมที่พกอยู่ที่โรงแรมนะ ก็ประหยัดไม่ต้องไปซื้อกับข้าวกินนะครับเนี่ยแล้วผมก็เข้าไปในปั๊มนะทุกคน เข้าไปในปั๊มรถบรรทุกเหมือนเดิมครับชอบจอดปั๊มนี้แล้วก็ ไปอุ่นกับข้าวครับ ไมโครเวฟอุ่นกับข้าว ผมได้เหลือ ข้าวเหนียวห่อนึงนะครับที่ห่อมาอะไรเงี้ยจะไม่ต้องหุงข้าวเพราะข้าวสวย ล้างหม้อไปแล้วไม่มีแล้วไม่มีที่เสียบปลั๊กนะ ก็เก็บไว้กินข้าวเหนียวไว้กินฉุกเฉินนะก็เดี๋ยว หลังจากกินข้าวเสร็จก็จะออกเดินทางต่อครับ ตอนนี้เหลือประมาณ100กว่าโล อาหารก็ในปั๊มมีแต่เบอร์เกอร์ขายครับ ไม่ถูกปาก กินอาหารที่มี ผักสะเดารีบกินก่อนเดี๋ยวมันจะเน่า เป็นผักแช่แข็งนะเอามาละลาย ทุกคนจะที่เช่ารถอะ แถวบ้านนะครับ มันปิดเสาร์อาทิตย์ แล้ว ผมต้องคืนรถพรุ่งนี้มันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมมันปิดครับ ถ้าไม่งั้นเขาก็บอกต้องเช่าจนกว่าเขาจะเปิดอะไรเงี้ยถึงจะเอารถไปคืนได้ ผมก็เลยเลือกสาขาที่ห่างจากบ้านนะครับ ต้องไปที่เมืองใหญ่เพราะเขาเปิดวันเสาร์แต่วันอาทิตย์ปิด แต่พรุ่งนี้ส่งคืนทันอยู่ ผมจะได้เช่ารถแค่วันเดียวใช่ไหม ไม่งั้นผมต้องเช่าทิ้งไว้เสาร์อาทิตย์เปลืองตังค์ ซึ่งสาขาที่ผมต้องรถไปคืนอ่ะ ห่างจากบ้านอีกประมาณ100 140 150โลครับ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องขับ แล้วก็ให้แม่บ้านขับรถตามไปรับผม ยุ่งยากไหมทุกคนที่นี่ จะคืนแถวบ้านก็แถวบ้านเป็นเมืองเล็กๆ เขาปิดเสาร์อาทิตย์ สะเดา หิวข้าวทุกคน รอถึงบ้านไม่ไหว ไม่รู้แม่บ้านทำอะไรรอ โอเคครับ ขอตัวทานข้าวแล้วเดี๋ยวออกเดินทาง
2 hours later.
ทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ที่บ้านหนาวกว่าตอนที่มาเยอะเลย ตอนนี้ที่นี่-21 องศาครับผม ลมแรงมาก นี่ก็แบบถึงบ้านก่อนมืดพอดีนะถือว่าทำเวลาดีอยู่ครับ ถนนก็เป็นน้ำแข็ง แต่ว่าหิมะตกไปแล้วมันไม่อยู่นะครับ เพราะมันเป็นลมพัดออกแล้วอากาศมันเย็นจัดมันเลยไม่ละลาย นี่ก็เป็นรถที่ผม เช่ามาครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขับเอาไปคืนครับ อีกประมาณ100 กว่าโลนะ เอาไปคืน เพราะว่าสาขาแถวบ้าน ปิดครับพรุ่งนี้ต้องไปสาขาใหญ่ในแคนซัส ถ้าไม่งั้นต้องเก็บไว้ก็เสียค่าเช่าหลายวันครับ นี่ก็เช่าแค่วันเดียว ภายในผมไม่ทราบว่ารถปีอะไรนะ หนาวมากหนาวมาก โอเคนะทุกคน ผมขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อากาศหนาวมาก ยืนข้างนอกไม่ไหวครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ